น้องครับน้อง
ว่า
น้องมายืนทำอะไรอื่น
เอามึงเอาเลยเหรอ
น้องมายืนทำอะไรคนเดียวเนี่ย
เอา มาเนี่ยจะมาเที่ยวงานกระท้อนกับพี่
มาที่งานกระท้อน
งานกระท้อนลพบุรี
งานเริ่มเมื่อไหร่
งานเริ่มแล้วเริ่มพ่อค้าแม่ค้าเริ่มมาตั้งกันแล้วตอนแรกอะวางแผนนะว่าจะไปถ่ายตรง
วงเวียนพระราย
วงเวียนพระนารายณ์จะข้ามไปอยากให้หันกลับไปดู รถมาไม่หยุดเลย
ตอนนี้ฮะกูไม่ห่วงรถ มึงดูสภาพท้องฟ้า
ผู้มากับฝน
มืดตึ๊บ
คือมันจะเป็นอย่างนี้ทุกปีมัน
แล้วทุกปีนะงานกระท้อนอ่ะ
แต่เหมือนถูกโฉลกกันอะเหมือนถูกโฉลกกันเหมือนนัดกันมา งานกระท้อนหวานของดีลพบุรี
กระท้อนหวานของลพบุรี
ใช่ใช่เหมือน feel เหมือนเป็นงานประจำจังหวัดลพบุรีเลยงานอาจจะจัดอยู่ตรงวงเวียนพระนารายณ์เลย
ที่ว่าการอำเภอจะ
ใช่ส่วนที่จอดรถก็ลงวนๆหาเอา มี
ที่ว่าการอำเภอเมืองลพบุรี
แหละแต่ก็หาเอา
มาได้เลย หายากหน่อยแต่มี
มีแต่วันนี้เริ่มแล้วพ่อค้าแม่ค้าเริ่มตั้งกันแล้ว
ก็คือเริ่มจัดงานแต่ว่าตอนนี้ร้านเนี่ยเริ่มเต็มแล้วนะ
เริ่มเต็มแล้วไปดูกระท้อนก่อนไหมไปดูกระท้อนก่อนไหม
งานเจอได้เลย ตอนนี้มึงคิดว่ามีแล้วเหรอ
มีแล้ว งานกระท้อนไม่มีกระท้อนได้ไง
เฮ้ยเวทีใหญ่เหมือนกันนะปีนี้
ใช่แล้วเข้าชมฟรีนะ
อ๋อเวทีมีชมฟรีเหมือนว่ามีแบบดารานักร้องมาบานเลยเนี่ย
ใช่แม่กำลังตำอยู่เลย ตำกระท้อน
ตำกระท้อน
ถามได้ชิมได้ใช่ไหมถามได้ชิมได้อิ่ม
ทำอะไรชิ้น กระท้อนแช่อิ่ม
โอ้เย็นๆเลยมันจะชื่นใจขนาดไหนอะ
เออ
สามรส
สามรสมีรสอะไรมั้ง
ฮะแก้วกระท้อนลอยแก้ว
หวานนุ่มหอม
ลอยแก้วจะ feel แบบหวานนุ่มหอม
คือหวานนุ่มหอม ชื่นใจชื่นใจหวานหวานอย่างเงี้ยแล้วเหมาะกับอากาศร้อนช่วงนี้
ดี
กระท้อนหยี
กระท้อน
เหมือน
กระท้อน
กระท้อนหยีห่อยออีเพื่อน
กระท้อนหยี
เพื่อนเราเป็นครู
สามรสสามรสหยี อันนี้กินเล่นตอนแบบ feel แบบบ่ายสองกำลังง่วงๆอ่ะ
กำลังง่วงชื่นใจ
ได้ของดีลพบุรีเนาะมันก็ต้องอย่างนี้แหละ
ส่วนคุณมนัส ดัดเพชรอ๋อ
อันนี้อะไรนะคุกบ๊วย
คุกบวยคุกบวยเฮ้ยแต่ว่านึกถึงพวกเหมือนคล้ายๆพวกฝรั่งอะไรเงี้ยกินแบบเปรี้ยวๆป่ะชื่นใจสดชื่นหน่อย
น่าส่วนตัวชอบอันนี้มากเลย
ส่วนตัวหยีสามรส
เพราะว่าเขาแบบว่ามีพริกเกลือมาแล้วไง
เหมือนคลุกไปแล้ว
มาคลุกมาแล้วอันนี้ครบรส
เราแบบว่าคนไทย ติดรสชาติแบบว่าเข้มข้น
ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้
เป็นปกติ
ก็ฝากมาแวะอุดหนุนนะคะที่สวนคุณมนัสเป็นกระท้อนแบบสดๆแล้วก็มีแบบว่าทรงเครื่องด้วยนี่กระท้อนนี่ก็ลูกใหญ่นะ
ทุกอย่าง
ลูกมันเริ่มเลยดูดิมีแต่ฟูๆทั้งนั้นเลยให้หนูสัก เขาเรียกอะไร1 โลเหรอ2 ลูก
ลองกัดสักสองลูกก็
2 ลูกก็โลแล้วมั้งเนี่ย
นี่ส่วนคุณยุทธชัย
ส่วนคุณยุทธชัย
ลูกเบมเบมเลยนี่สองลูกกับเกือบโลพอดีเป๊ะ
สองลูกเกือบโลแล้ว
อย่างที่บอกไปเลย
อยากให้แบบคนลพบุรีมาดูด้วยตาของตัวเองว่าของกินแม่งมากมายขนาดไหนนี่แค่วันแบบยังไม่ถึงวันจริงนะร้านก็เกือบเปิดกันทุกร้านแล้วนะเราเคยมาทำเมนูครั้งหนึ่งแล้ว
มีรอบหนึ่ง จำได้ไหมรอบจะทำอะไร
รอบที่แล้วทำผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
วันนี้มีเมนูอื่นด้วยมีเมนูข้าวไข่เจียวหมูสับข้าวผัดไข่ข้าวหมูทอด แล้วมีไข่ดาวโปะ สำหรับน้องๆหนูๆนะคะที่แบบว่าอยากจะมาฝึกอาชีพ
ฝึกอาชีพฝึกอาชีพอยากลองดู
แม่ครัว อยากจะมาเป็นเชฟดู ร้านนี้ครัวตะหลิวจิ๋วตั้งอยู่ตั้งแต่วันนี้
วันนี้ถึงวันที่ 2 กรกฎาคมค่ะ
2 กรกฎาคมมาเป็นพ่อครัวมาเป็นแม่ครัวตัวจิ๋วกันได้นะคะสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวงานกระท้อนนะคะ งานเริ่มตั้งแต่วันที่ 20 แต่ตั้งแต่วันนี้ก็มาได้เลย
คืองานจริงมันมีแบบ21 ถึง 2 กรกฎาคม 21 มิถุนา
ใช่แต่วันนี้ก็มาเบาๆไปก่อน
แล้วคือนอกจากข้างในออกข้างนอกมีด้านข้างอีกนะ
มีร้านตรงนี้ก็มีเนี่ยลืมเลยติดถนนเนี่ยมีหมด
นี่ยังไม่รวมว่าพวกไว้ต้นไม้
นี่มีข้างหลังตรงนั้นอีกนะต้นไม้อะเพียบ ต้นไม้เพียบเลย
บอกเลยพร้อมจริงพร้อมจริง
แล้วสิ่งที่ทุกคนเป็นห่วงก็คือ งานกระท้อนมักจะฝนเสมอ
นี่ซึ่งตอนนี้ ตกแล้วจ้า
ฝนก็เริ่มโปรยปลาย ไม่ต้องห่วงค่ะ ส่วนข้างในเขาจะมีร่มมีโดมให้อยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวว่าวิร้านจะเปียกหรือว่าของเราจะเปียกหรือหัวเราจะเปียกตัวเราจะเปียกไม่ต้องกลัวส่วนตรงนั้นสบายๆมาเจอกันได้นะคะ
สบายสบาย
ที่งานกระท้อนของกินเยอะมาก